ありがとう。君と僕は運命共同体さ。
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม Mask Rider Official นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาต่อ part ที่สองกันนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ real time ไปเลย ไม่ต้องหยุดแม่งมาละ ก็เริ่มมามัวแต่พามอยู่ได้น่ารำคาญ เอาละ นี่ใช่ป่าวะ นี่อันนี้ผมเล่นทำการลงตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นการเล่นแบบ real time ไม่มีพักผ่อนเฮ้ยพักอยู่พักอยู่ ก็เราก็จะเล่นแบบนี้เยอะๆค่อยดูกัน นี่ โอ้ใช้มาไรเดอร์วิซาร์ดอีกแล้วอยากเลือกเอาจัง เออที่จริงมันเลือกได้นะ แต่ต้องเล่นหลายๆด่านก่อนถึงจะได้เลือกตัวละครเล่นเอง ก็ต้องขอประทานอภัยกับหน้าจอมันจะพูบนิดหน่อยก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ ก็อย่าสนใจมันเลย เอาละ เราจะใช้ มือแม่นาคเอาไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่ ย้ายนี่ โชโชโช เฮ้ยนี่นี่ เฉาะเฉาะ วิซานี่ลีลามากเลยใช้ท่าลีลามาก ท่าไม้ตายมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ท่าไม้ตายจะพูดท่าไม้ตายทำไม นี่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 อย่าบอกว่ากูไม่มีกลยุทธ์เว้ย เฮ้ยเลี้ยวทาม มือแม่นาคแล้วก็เลี้ยวเอา เออใช่แล้ว ท่าไม้ตายเอาไม่เอ้ยทำไมไม่ลุกขึ้นมาจะได้ใช้ท่าโถ่ต้อง เยอะ ท่าไม้ตายอีกหนึ่งอย่างท่าไม้ตายแบบโง่โง่โฮโฮ เฮ้ยไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายอยู่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้จะได้ใช้อยู่แล้วถ้าเมื่อกี้ได้ใช้ก็จะ จบแบบท่าไม้ตายแบบสุดเท่ เฮ้ยสิ่งเครียดเลิกกินเหล้า เฮ้ยนี่เห็นไหมมันก็จะมีทำการเปิดตัวละครให้กับเรานะครับก็จะเปิดตัวละครหลายๆอย่างให้เราไงมันก็จะเปิดตัวละครวิซาร์ดให้กับเรา ก็ ตอนนี้ผมได้ตัวหลายตัวมาแล้วก็ จะเก็บ จะเก็บน่าจะมาถึง part ที่สามถึง part ที่สามจบเล่นพวกนี้จบนะ หรือว่าไม่จบก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย <coughs> ประธานไปครับ นี่เห็นไหมตอนนี้แหละเราได้เลือกแล้ว นี่เราได้เลือกตัวละครเล่นแล้ว เอาละ ผมจะเลือกแต่ตัวเจ๋งๆนะ ตัวที่ผมชอบแล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ แล้วก็นี่ มีไอ้นักดาบของมาเรเดอร์คิบะนี่นี่ไอ้ตัวนี้ งั้นเอาตัวนี้โคตรชอบเลย เออมันชอบมันเท่เพราะผมชอบสีม่วงก็เท่และชอบแมงป่องด้วย แต่ไม่ชอบตะขาบนี่แหละชอบเอ้ยตะขาบก็ชอบอยู่นี่นะเท่ดี อะไรของเองเนี่ย เฮ้ยอ้อย อะไร ชาชา วิชาดาบสามเล่นเห็นกะเห็นโซ่ เฮ้ยเนี่ยมันได้เปรียบตรงนี้แหละฟันแทบไม่หยุดเลยเห็นจิกะเห็นโซ่ชิงวิ่งวิ่ง ได้เวลาจบข่าวช่างแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ท่าไม้ตาย นี่เห็นไหมจบอุ้ยภูมิใจในตัวเองชิบหายเลย ย่อ แมงป่องต่อยตูด ท่าไม่ตายสุดจ้าบ เห็นสกะเห็นโช เอาล็อกออนเหรอโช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  ตัวเอ้ยมีแค่นี้เหรอ โอ้โหอย่างหล่อมันหล่ออย่างแรง คุณปู่ผมเคยบอกไว้ว่าถ้า ถ้าจะทำอะไรกับคนอื่นต้องซื้อถุงยางตุ้ยอะไรของเองเนี่ย โอ้ยภาคภูมิใจใช้ท่าไม่ตายได้ครั้งแรกของโลกอืมน่ามันได้ใช้ในมาร์เดอร์โฟเซ่นะ โอ้ยภาคภูมิใจตัวเองมากเลย เฮ้ยเปิดมาเรเดอร์อะไรให้เราเนี่ยช่างหัวแม่ละ เฮ้ยภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจจริงๆภูมิใจที่ได้เกิดมา ว้ายก็ยังดีที่เราได้ตัวที่เราชอบมานะ ถ้าไม่ได้เล่นกับตัวที่เราชอบก็โอ้เบื่อมากเลยกับไอ้ตัวที่เรา ไอเนี่ย double ตัวนี้ double อยู่ในตอนไหนวะ โอ้ช่างเถอะอยู่ในตอนไหนก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย ว้ายโอ้โหมันเป็นดาบสายไฟ โอ้ยนี่นี่ไอตัวนี้มันก็ดีนะมันสามารถโจมตีแรงมากเลยนี่นี่รถเหมือนกับไอ้นักดาบนักดาบสีม่วงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เลย เฮ้ย อย่า เอาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อโอ้โหคุณน่าจะใช้ตั้งแต่เมื่อกี้ว้ายพื้นนี่นี่นี่เรียวไทม์เป็นไง ว้าย สายฟ้าพิษก็เอ้ยใช้ท่านี้ได้ด้วยเออลืมไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเอามันดักทางเราได้นี่แน่ อะไรอะไรลูกหรอลูกหรอ เฮ้ยใช้ท่าเป็นตายได้ โถ่เว้ยอะไรเนี่ย มันใช้ท่าไม่ตายใส่เราเหรอ มันใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ใช้ท่าไม่ตายดิเองเองเลือดมันจะหมดแล้วเองเองใช้ท่าเย็ดเย็ดแค่เย็ดแค่โอ้ยภาคภูมิใจโอ้ยดีใช่ไหมฟุบฟุบฟุบมันเป็นลูฟี่ไง โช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 โอ้ยมองแทบไม่ทันโอ้ยเมื่อกี้กูก็พูดล้อเล่นแล้วแหละมองทันชิบหายเลย เอา เฮ้ยเองอย่าชื่อตัวชื่อย่ออัวมาดิ จบอย่างหน้าตาหวยส้นตีน เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดวิ ไม่มีใครทำได้ มีใครเตะคนได้ประมาณเวลาแบบนี้หรอก เอาเฮ้ย ทำเมื่อกี้ ทำท่าไม่ตายได้สองครั้งแล้วโอ้ยภูมิใจ ภูมิใจในสัญชาตญาณของตัวเอง จืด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 เอาละ อะไรเปิดมาเรื่อยๆอะไรเราเนี่ย double เหรอ เฮ้ยโฟเซ่แต่กูไม่ชอบโฟเซ่เพราะมันกวนส้นตีนเกินไปหน้าตาก็ไม่หล่ออีกด้วย เจอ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 เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นนี่ก่อนดีกว่า ตัวอะไร โดยอยากเล่น ช่างเหอะ อะไรอะไรอะไรมาจะปิดฉากได้ใช้ท่าไม่ตายถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องขอประทานอภัย เอาละ โยโยโย มามามาอุ้ยโจเต้นรับโอ้ยโอ้ยโอ้ยในการ์ตูนยังไม่เห็นเลยเนี่ยว่ามันใช้ท่านี้ด้วย ย้อย เอ้าเฮ้ยมันชาร์จได้ด้วยนี่ว่ะ เอ้ามึงจะไปไหนนี่ไอ้เวนี่ โอ้ เย็ดใช้ท่าไม่ตายปิดฉากเลยกว่า ใช้ท่าไม่ตายดิเย็ดเย็ดไม่ตายไอ้สัตว์เย็ดแบงโอ้ย เฮ้ย เสีย ใช้ได้แล้วโอ้ยเมื่อกี้ใช้ได้แล้วเฮ้ย กระดานไปครับ โอ้ย ใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้ไม่ภาคภูมิใจตรงไหน ไม่มีส่วนภาคภูมิใจเลยทีเนี้ย อ๋อมาเรื่อยๆนี้ ชุบโว้เปิดไหนแล้ว เอาละ เส้นทางยังอีกยาวไกล โอเค เล่นมาเยอะเล่นแป๊บเดียวก็ผ่านเย็ดได้เลือกตัวใหม่แล้ว เลือกตัวเล่นเองแล้วเว้ยเย็ดเค คราวนี้เล่นตัวอะไรดีเล่นตัวอะไรดี double นี่ไหมไม่เอาว่ะดูหน่อยดิมีตัวไหนมาใหม่เฮ้ยเย็ดเค มีตัวนี้ด้วย เล่นไอ้นี้ดีกว่า เปลี่ยนไอ้นี่เลยดีกว่า โอ้ยเกลียดมันพูเหมือนมันเป็นบ้าไม่รู้เนี่ยก็ต้องขอประทานอภัยกับสิ่งที่มันจะพูแหว มันจะพูดหน่อยนะก็ประทานอภัย แต่ไอ้สองคนบุคลิกเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มันมีอยู่ในการ์ตูนด้วยเหรอมีอยู่ในมาสค์ไรเดอร์ด้วยเหรอวะ ช่างหัวมันเถอะ มา ไฟนี่มึงเป็นไง ว้าวเอ้า ว้าว อ๋อแปลว่าต้องกดย้ำไว้ นี่กดสองรอบถึงชนะเสียเฮ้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 ยเย็ดเย็ดเป็นไง เจ้าโอ้ย โอ้ย จำได้อยู่นะ ย่า โอ้ย exercise attack ตั้งชื่อได้ห่วยมาก โอ้โหสุดยอดว่ะ ครั้งเดียวก็ชนะ ก็ต้องขอประทานอภัยกับเสียงไอเมื่อกี้ด้วยนะครับ โหยสุดยอดท่าไม่ตายเมื่อกี้ โอ้ยสีสวยอีกต่างหากเอฟเฟกต์ดี เกมที่น่าภาคภูมิใจในอย่างยิ่ง อะไรอะ มาไรเดอร์ไม่อะไรไม่รู้อะ จำชื่อไม่ได้เดนโอจำได้อยู่ชิบะจำได้อยู่ เดนโอเปิดตุ้มใหม่แล้ว อืมคราวนี้ตัวอะไรดี โอ้ยเปิดแบบ real time ให้หยุดพักหน่อยก็ได้ จะให้มือเป็นหินเลยเอ้าต้องใช้ไอ้ตัวอะไรไม่รู้อะ ช่างหัวมันเถอะ โอ้ยได้จัวกับ แปดเจ้าโพดำเนี่ย กับ หัวใจอะไรวะหัวใจเรียกว่าอะไรวะโอ้ยกูไม่ได้เคยเล่นไพ่กูเล่นไพ่แค่ครั้งเดียวนี่ ออกมา ธนู เฮ้ย เฮ้ยเอา เฮ้ยในการ์ตูนนี้รู้สึกว่าจะเคยดูอยู่นะ สองไอ้ตัวนี้ เป็นไง จำไม่ได้ช่างหัวไม่ต้องใช้สมองจำแม่งหรอก เฮ้ยนี่นี่ เดี๋ยว ลมข้างแล้วพี่น้อง เอ้ยเอ้ย เจท่าไม่ตายดีเจท่าไม่ตายดี ไม่ได้โว้ยเฮ้ย ช่างเถอะ เจท่าไม่ตายไม่ได้ก็ช่างหัวมัน ชนะพอใจแล้ว แต่ก็ยังเสียดายอยู่ดีอ่ะ อยากใช้ท่าไม่ตายอยากเห็นแต่ไม่ได้เห็น ไม่ภาคภูมิใจเอาเลย ช่างมัน เล่นต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน พุ่งชนแต่ชอบพุ่งแทงมากกว่ายิ่งเป็นร่องนะ เป็นร่องชอบพุ่ง เฮ้ยตัวมาไรเดอร์อะไรวะ เฮ้ยมาไรเดอร์อะไรอยู่เนี่ย อ๋อก็ต้องขอกรุณากับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ถ้ารู้ว่ามีมาไรเดอร์อะไรบ้างเนี่ยก็กรุณาเม้นชื่อบอกหน่อยเพราะจำไม่ได้นะฮะ เอาละ ตัวนี้มาไรเดอร์อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย เอาละเอ้ย อะไรไม่รู้อะไร โอ้โอ้ โจมตี มีเสียงฮอด้วยสูบยา ดมกาวมาใช่ปะเนี่ย อีกแล้ว นี่เดี๋ยวตำรวจก็จับหรอกดมยา อะไรของเอง โอ้ย โอ้โหไอ้นี่ก็เจ๋งเหมือนหมาไม่ไม่นี่จะสู้ไม่ได้เว้ยเพราะกูเป็นพระเอกเรื่องนี้เป็นพระเอกหนู ใครมาอีกแล้ว ใช้ท่าไม่ตายเย็ดเย็ดโอ้ไอ้เหี้ยโอ้อะไรเฮ้ยสวยสวยสวยโอ้ย เฮ้ยมันเป็น คาเนกิเหรอเป็นโตเกียวกูลเหรอ ว้า ถ้าไม่ตายกี่ก๊อกพลังกองกอย โอ้ถ้าคนโดนนี่ตัวขาดครึ่งเลยนะ อืมสงสัยมึงเป็นญาติของคาเนกิแน่ๆเลย โอ้ยไอ้นี่มันใช้ท่าไม่ตายอะไรได้ได้มังวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเอ้ยลืมใช้ท่านี้ลืมไปลืมไป มา ย่านี่กูลืมไปชาดิ มามามาเฮ้ยเลือดจะหมดแล้วกูใช้ท่าไม่ตายเถอะ โอ้ย ใช้ท่าไม่ตายเมื่อกี้ก็ถูกมันขัด โอ้ย จะทำไงวะเนี่ย ให้ใช้ท่าไม่ตายได้แบบเรียลไทม์ จะช่างเหอะเอาไว้ค่อยคิดทีหลัง <coughs> พัฒนาไปครับ อะไรเนี่ย โถเซ่ อะไรไม่รู้ คิบิกิโอ้คิบิกิจำได้คิบิกิกับผมจำได้อยู่ครับ ก็ดูอยู่นี่เนาะ ดูอยู่การ์ตูนช่วงบ่าย เอาละ เย็ดเย็ดเย็ดเจ๋งจริงเจ๋ง เราเก็บได้กี่ตัวแล้ววะเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ยเอาตัวไหนเล่นค่อยคิดทีหลัง อืมได้ตัวนี้มาแล้วเว้ยเป็นไงเป็นไงหยุดแจ้แจ้แจ้ไปดูวิซาร์ดก่อนว่าได้ตัวอะไร อืมได้ดาบก่อน ไม่น่าภาคภูมิใจตรงไหนเลย เฮ้ยนี่เดนโอเหมือนกันเอาไอ้นี่ดีกว่าเดนโอ เดนโอสีดำเฮ้ยว่าแต่เดนโอสีดำนี่มัน มันอยู่ตอนไหนวะยังไม่ได้ดูเลย โอ้ย เป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ดูเว้ย ไม่ใช่ โอ้ โอ้ย นี่นี่โอ้โหไม่มาดไม่เก๊กท่าไม่อะไรโอ้ยโอ้ยโจมตีแบบเรียวไทม์ รถมารถไฟแห่งกาลเวลาเฮ้ยชอ เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยได้แล้วโว้ยต้องใช้ท่าไม่ตายได้ ของขึ้นแล้วเว้ย เย็ดเย็ดเย็ดเย้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่ง ว้า เกสึกะเทนโฮ เฮ้ยมึงมีดาเหมือนกันเหรอ ทันได้รู้เนี่ย โอ้ยต้องให้ได้ใช้เอา โอ้ย ไม่ได้ใช้อีกแล้ว ดมกาวมันต้องดมให้ดีน้อง พี่ฝึกมาดีโอ้โหแล้วกูจะพลาดทำไมเนี่ย แช่หัวมันเถอะ เออเดี๋ยวได้เอสอีกแล้ว มันน่าภาคภูมิใจตรงที่ว่า <coughs> มาทานไปครับ <coughs> แคสเกมจนปากแกจนเสียงแหบไปเนี่ย แคสเกมไม่กี่วันก็เสียงแหบไม่น่าภาคภูมิใจเลย เอาเย้าไอเนี่ย นี่ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย อุตส่าห์คิดว่าตูมันนั้นโอตะคุ โอตะคุปานกลางอะนะจริงจำจำได้แต่ชื่อการ์ตูนแต่มาเลยเด้อจำไม่ได้ เฮ้ยนี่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 ตัวนี้ก็ชอบอยู่นะ แต่ว่าชอบตัวดำมากกว่ามันที่ มีผมนี่เป็นอุดมคติชอบไม่เหมือนกับใคร ชอบสิ่งที่แตกต่างความคิดแตกต่างสู่โลกใบใหม่ โอ้ยนี่นี่เป็นไงเป็นไง เย่เย่เย่ นี่ นี่ นักเตะเข่งสายฟ้าเป็นลูกของเอนโดโมโมโรเลยนะ คุณยายเคยบอกไว้ว่าถ้าจะดูดกัญชาต้องดูดให้แบบเหมือนอมโคยผู้ชาย ตุ้ยแล้วกูจะพูดทำไมล่ะเนี่ย ได้เอหรือเปล่าได้เอหรือเปล่าทำไมก็ต้องมารู้ในเรื่องนี้ด้วยเออ ก็รู้อยู่แล้วว่าจะได้เอส โอ้ย <laughs> ประดานอะไรครับ โอ้ยไอเยอะว่ะ โอ้ยสงสัยผมเป็นเพราะอากาศทุกคนก็หาเสื้อกันหนาวใส่นะครับเฮ้ยตัวอะไรอะ จะได้ไหมไอไอตัวอะไร double สีขาว double สีดำไม่ชอบครับพี่น้อง ผมจำได้อยู่นะว่ามีมันไรเดอร์ตัวหนึ่งอะ ของ double อะตัวสีขาวไหมเอาไอ้ตัวนี้ตัวดำเหรอ อะไร อ๋อชิมาตุไลเหรอ เฮ้ย อ๋อแปลว่าต้องกดตีอย่างงี้นี่นี่ มันเป็น double เว้ย ลุกขึ้นมา โอ้โหเรียวทำอีหนู โอ้อะไรส่งอะไรมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงมาตุไลอะไรมึงก็กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ต้องใช้ท่าไม่ตายได้เหรอวะวันเนี้ยไม่จบกับท่าไม่ตายวะเย็ดเย็ดเย็ดเก้โอ้ยภาคภูมิใจ ไอ้หนู มีถั่วดำไหม ไม่มีไม่มีเสีย งั้นก็เอาไอ้นี่ไปแดกซะ คือร้อยอ่ะ ถั่วดำรสใหม่ของอาบัง โย่เอาไปแดกโอ้โหอย่างเท่โอ้ยเพิ่งเคยเห็นก็ภาคภูมิใจนิดหน่อย ถึงหน้าตามจะดูเชี่ยๆกันเถอะ ไอ้หนูถั่วดำร้อยห้าสิบจ่ายมา ไม่มีเครดิต <coughs> ทานไป เพื่อ โอ้ยไอดูไอเยอะจัง เอ้ยนี่ก็ไม่น่าภาคภูมิใจหรอกได้เอสเนี่ย เฮ้ยเปิดตัวใหม่อีกแล้ว เย็ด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 เคเย็ดเค เปิดตัวใหม่ให้ค่อยเล่นทีหลังมีเยอะไปก็เล่นไม่หมดหรอกนะมาสไรเดอร์นะ อีกแล้วว้ายแล้วจะเล่นจบไหมเนี่ย โว้ย จะเล่นจบไหมวะวันนี้ อันนี้ไว้เล่นทีหลัง ต้องหาอันง่าย เล่นตานี้เขา เอองั้นเล่นเนี่ย ไงตัวสายเขียนชงกูฟังไม่รู้เรื่อง ฟังแต่อังกฤษรู้เรื่องครับพี่ โอ้ยหลายตา เออ ก็ต้องขอประทานอภัยกับที่ว่ามันจะพูดนิดหน่อยนะ ไอ้อะไรอะไอ้กบเหรอ โอ้ยลายตา นี่ลองเล่นไอ้เหยี่ยวตัวนี้ก่อน ไอ้นี่มันอยู่มาไรเดอร์ไหนวะหรือมันมีอยู่หรือไม่มีอยู่วะ โอ้ยลายตาไฟ ช่างหัวมันเถอะ งวดดิ โอ้โหโจมตีแรงอะ ดาบนกเว้ยดาบนก โอ้ย นี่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 โอ้โหโจมตีแต่ละครั้งกูนึกว่ามันจะฆ่าคน เอาแล้วกูจะได้ใช้ท่าไม่ตายเนี่ย เย้ได้ใช้ท่าไม่ตายอยู่ ลุกขึ้นมาไอ้หนูโอ้ย ดาบเอ๋ยจง <laughs> ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้โอ้ย สีทองคือสีของผมตุ้ย เออ ไม่ได้ใช้ดาบไม่ตายเลยโอ้ยเซ็งเครียด อะไร เปิดตัวไหนกูไม่รู้หรอก กูไม่ได้สนใจ เฮ้ยเหลืออีกตั้งสองช้อยแน่ เอาละครับก็ต้องขอจบคลิปก็ขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับถ้า ถ้าอยากเล่นก็ไปหาถ้าอยากเล่นก็มีแอปโหลดสำหรับเกมพวกนี้อยู่ก็มีชื่อว่าเกม Happy Chicken นะครับก็ผมได้ทำการทำแอปสอนโหลดไว้แล้วก็ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วด้วยสำหรับคนที่ขี้เกียจโหลดทำตามที่ผมสอนนะครับก็เข้าไปดูคลิปอื่นให้ผมกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ